รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ภูมิใจเสนอ Top 5 จาก 200 คอลัมน์ทางนิตยสารและหนังสือพิมพ์ 45 Pocket Book แนะนำเมนูเด็ด และ 88 เว็บไซต์และบล็อกชวนชิม คือที่มาของการจัดอันดับของเรา เพื่อที่จะค้นหาสุดยอด 5 อันดับของอาหารจานเด็ดทั่วกรุง ไทยประกันชีวิต อีซูซุ ร้านอาหาร Wine Happening Top 5 สุดยอด 5 อันดับของทุกสรรพสิ่งสำหรับวันนี้ Top 5 ขอต้อนรับเทศกาลแห่งความสุข ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ด้วยสุดยอดเมนูสุดพิเศษ ที่ไม่ว่าใครๆ ก็อยากจะลิ้มลองในตอนขนมเค้ก จากกว่า 90 ร้านขนมเค้กทั่วกรุง ผ่านการคัดสรรจากคอนักชิม ผู้รักความนุ่มของขนมเค้กอันแสนหวานมาแล้วกว่า 20 สำนัก การันตีเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่คือสุดยอดร้านขนมเค้กขั้นเทพ ที่ได้ทานเพียงหนึ่งคำ ความหวานจะแผ่ซ่านไปกับคุณตลอดทั้งปี และ 5 เมนูขนมเค้กของ 5 ร้านที่ถูกจัดให้อยู่ใน Top 5 จะเป็นที่ไหนกันบ้าง ไปชมพร้อมๆกันเลยครับ ร้านแรก Home Bakery ร้านเบเกอรี่สุดฮอตแห่งมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตเริ่มต้นจากหลักสูตรสาขาวิชาการทำขนมเค้กของนักศึกษากลุ่มเล็กๆ ผ่านกระบวนการการผลิตที่พิถีพิถัน จนทำให้เกิดท็อฟฟี่เค้กสุดยอดเค้กอันเลื่องชื่อในตำนาน ที่ไม่ว่าใครๆ ก็ห้ามพลาด
สด สะอาด ถูกใจลูกค้า ต้องร้านโฮมเบเกอรี่ค่ะ
ร้านที่ 2 The Chocolate Tales ร้านช็อกโกแลตคาเฟ่รสเข้มแห่งย่านสีลม ด้วยช็อกโกแลต fudge cake อันเลื่องชื่อส่งตรงจากประเทศเบลเยียม ความหอมแผ่ซ่านไปทั่วทั้งเตา พร้อมบรรยากาศร้านน่ารักน่ารักสบายสบายจึงเป็นที่ถูกอกถูกใจของใครหลายๆคน
Chocolate Fudge Cake จาก Chocolate Tales ค่ะ
ร้านที่ 3 บ้านแม่ยุ้ย ร้านเบเกอรี่บรรยากาศสบายๆแห่งซอยอารีสัมพันธ์1ด้วยเค้กที่ทำสดใหม่จากเตาทุกวัน และยังมีวานิลาบีน สุดยอดเค้กวานิลาขึ้นชื่อของร้านด้วยแล้ว จึงไม่น่าแปลกใจที่ใครก็ต่างยกให้บ้านแม่ยุ้ยเป็นที่หนึ่งในเรื่องเค้กวานิลาในดวงใจ
เค้กวานิลาบีนนะคะ เราทำทานคุณภาพแบบไหน ลูกค้าก็ได้คุณภาพเดียวเหมือนเราค่ะ
ร้านที่ 4 Scoma's สุดยอดร้านเค้กมะพร้าวอ่อนชื่อดังแห่ง K-Village ใส่ใจทุกขั้นตอนในการทำ อร่อยจนนำไปพูดกันปากต่อปาก และบรรยากาศที่ตกแต่งด้วยวอลเปเปอร์น่ารักน่ารัก Scoma's จึงเป็นอีกหนึ่งร้านที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง
นึกถึงเค้กมะพร้าวอ่อน นึกถึงร้าน Scoma's K Village เพราะเราคือ Queen of Coconut Cake อยากให้คุณมาลองนะคะ
และร้านสุดท้าย Cheesecake House ร้านชีสเค้กเจ้าแรกของเมืองไทยแห่งซอยทองหล่อ ด้วยชีสเค้กสูตรเด็ดที่มัดใจคนทั่วกรุงมาแล้วกว่า 30 ปี จึงกล้าการันตีถึงความกลมกล่อมที่หาเทียบไม่ได้ในปัตตภี
Cheesecake House Queen of the Cheesecake เราคือราชินีของชีสเค้กค่ะ
และช่วงต่อไป 5 ส่วนประกอบหลักของเมนูขนมหวานนุ่มจานนี้ ร้านไหนจะถูกใจแก๊งนักชิมของเราบ้าง ห้ามพลาดเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเราไปดูกันหน่อยว่ากว่าจะได้เค้กมะพร้าวอ่อน สุดยอดเค้กในฝันของใครหลายๆคนนั้นเขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับในการทำอย่างไรบ้าง เราไปชมกันในช่วงเปิดเมนูเด็ดกันได้เลย เปิดเมนูเด็ดวันนี้เราจะเปิดเมนูเด็ดกันที่ร้าน Scoma's ครับ
สิ่งสำคัญอันดับแรกก็คือแป้งค่ะ แล้วก็ไข่น้ำตาลนะคะ แล้วก็มีน้ำมันรำข้าวคิง เนยสดนะคะ ขาดไม่ได้เลยนี่นะคะ ก็คือใจค่ะ ต้องใส่ใจด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็คือครีมสดนะคะ ก็คือมีนมในส่วนที่เป็น low fat เพราะครีมที่เราใช้นี่จะเป็นครีม low fat อยู่แล้ว แล้วก็เป็นครีมที่ non cholesterol ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ตักนะคะเนื้อแป้งใส่พิมพ์ตามขนาดที่ต้องการนำเข้าเตาอบ ซึ่งอุณหภูมิเป็นความร้อนระดับประมาณสัก 170-180 นะคะ แล้วก็อบสักประมาณ 25 นาทีหรือเมื่อเค้กสุกนำเอาออกจากเตาอบเมื่อเค้กพร้อมเรียบร้อยแล้วทิ้งให้เย็น ปาดครีมใส่ไส้ แล้วก็ปาดครีมทับนะคะ แล้วเมื่อเสร็จเราก็นำเค้กที่เราปาดเสร็จแล้วนี่นะคะนำเข้าตู้เย็น ให้ทิ้งไว้ให้เค้ก setting ตัวนะคะ ประมาณสัก 3 ชั่วโมง จากนั้นเราก็นำเค้กนี้นะคะ มาโรยด้วยมะพร้าวอ่อน ซึ่งมะพร้าวอ่อนเนี่ยต้องคัดสรรนะคะ ต้องอ่อนจริงๆนะคะค่ะ ก็หลังจากนั้นก็จะเป็นอันพร้อมเสร็จสรรพที่จะเสิร์ฟ และนี่ก็คือสูตรเด็ดเคล็ดลับของเค้กมะพร้าวอ่อนของ Scoma's ค่ะ
กลับมาในช่วงที่ 2 ของ Top 5 สุดยอด 5 อันดับของทุกสรรพสิ่ง กับสุดยอดเมนูขนมเค้กและแก๊งนักชิมของเราในวันนี้จะเป็นใครกันบ้าง ไปทำความรู้จักกับพวกเขากันก่อนเลยครับ พลตำรวจเอกสุวัฒน์ธำรงศรีสกุล หรือที่รู้จักกันในนามสารวัตรหนุ่ย สุดยอดนักชิมผู้คร่ำวอดในเรื่องอาหารมายาวนานกว่า 30 ปี ชายเล็กบดินทร์คอลัมนิสต์หนุ่ม นักชิมมืออาชีพ เจ้าของผลงานแนะนำร้านอาหาร ที่เรียกว่าเป็น The Best Seller อร่อยลืมอิ่ม ซิริออนม้ามณี food stylist และกรรมการผู้จัดการบริษัทเทรเบียงจำกัด และยังมีนักชิมจากทางบ้านที่สมัครมาทาง Facebook ของเราอีกสองท่าน นั่นก็คือ ชาญชัย รินวิไลรักษ์หรือม่อน มณีนวลตรีศักดิ์ศรีหรือนวล ถึงเวลาแล้วที่ 5 ร้านขั้นเทพของเราจะต้องมาแสดงฝีมือกัน ไปดูกันสิครับว่าแต่ละร้านเขาจะมีจุดเด่นที่ขนมเค้กอะไรกันบ้าง เริ่มจากร้านโฮมเบเกอรี่จุดเด่นอยู่ที่ท็อฟฟี่เค้กที่ใช้ตัวเนื้อเค้กรสกาแฟเข้มข้นที่อบด้วยอุณหภูมิพอเหมาะ จึงทั้งนุ่มและอร่อย ราดด้วยครีมคาราเมลหอมๆ ที่อร่อยเหมือนได้กินทอฟฟี่จริงๆ โรยด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์ใหม่สดที่ได้ทั้งความกรอบและกลมกล่อมควบคู่กันไป ใส่อยู่ในแพ็กเกจที่ใช้ฝาปิดแบบใส มองเห็นเนื้อเค้กได้อย่างชัดเจน ร้าน The Chocolate Tales จุดเด่นอยู่ที่ช็อกโกแลต fudge cake ที่ใช้เนื้อเค้กรสช็อกโกแลตเข้มข้น เนื้อแน่นเลียงแฝงด้วยความนุ่ม ราดครีมช็อกโกแลต fudge หอม หวาน อร่อยสุดเกินจะบรรยาย ตกแต่งด้วยวิปครีม และช็อกโกแลต slice ได้อย่างลงตัว และแพ็กเกจที่ใช้กระดาษลูกฟูกหลากสีสันให้เข้ากับตัวเค้ก ร้านบ้านแม่ยุ้ยจุดเด่นอยู่ที่เค้กวานิลาบีน ที่ใช้เค้กชิฟฟ่อนรสวานิลา ที่มีส่วนผสมของเม็ดวานิลาบีน เข้มข้น นุ่ม จนไม่ต้องออกแรงเคี้ยว ราดด้วยคัสตาร์ดครีม ที่ทั้งหอม ทั้งหวาน จนแทบจะละลายอยู่ในปาก โรยด้วยเม็ดอัลมอนด์ที่ฝานลงทั่วทั้งหน้าเค้กได้ทั้งความมันและความกลมกล่อมอยู่ในแพ็กเกจใสๆที่สามารถมองเห็นได้ถึงด้านใน เรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยความน่ารัก ร้าน Scoma's โดดเด่นที่เค้กมะพร้าวอ่อน ที่ใช้เนื้อเค้ก low fat เนื้อเบา เนียนละเอียด ราดด้วยครีม low cholesterol หอม หวาน เหมาะกับคนรักสุขภาพอย่างแท้จริง หน้าเค้กที่ใช้มะพร้าวอ่อนสดๆ ที่เจ้าของร้านคัดเองจากสวน ฝานเป็นเส้นๆ โรยด้วยถั่วบดลงบนตัวเค้กอยู่ในแพ็กเกจที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมสีขาว สลับส้มสะดุดตา ร้าน Cheesecake House โดดเด่นที่บลูเบอรี่ชีสเค้กที่เป็นเค้กขึ้นชื่อของทางร้าน ด้วยเนื้อเค้กที่ใช้ตัวคุกกี้สูตรเด็ดมาบดให้ละเอียดทำเป็นฐานเค้กส่วนครีมใช้ชีสที่มีส่วนผสมของเนย นม และไข่อย่างดี ราดด้วยครีมบลูเบอรี่ที่เปรี้ยวนำหวานตาม ตกแต่งด้วยวิปครีมสีขาวข้น จัดแต่งอยู่ในกล่องพลาสติกใสทรงกลม มองเห็นความอร่อยได้ดี และส่วนประกอบ 5 อย่างของเมนูขนมเค้ก 5 ชนิด ที่เราจะทำการวัดความหวาน กลมกล่อมแบบขั้นเทพ นั่นก็คือ เนื้อครีม หน้าเค้ก เนื้อเค้ก แพ็กเกจ และภาพรวมของร้าน โดยที่เราจะเริ่มจากเนื้อครีมของร้านโฮมเบเกอรี่กันก่อนเลยครับ
ครีมคือท็อปปิ้งข้างหน้านะครับผมให้ 9.5 เช่นเดียวกันนะครับ เพราะว่าเขาใส่คาราเมลนะครับ แล้วก็เหนียวนึบนะครับ แล้วก็มี รสชาติกำลังดีครับกลมกล่อม
ต่อด้วยร้าน The Chocolate Tales
เนื้อครีมให้9ค่ะ เพราะว่ามีความนุ่ม อร่อย
ร้านบ้านแม่ยุ้ย
ครีมครับผมให้ไปเลยครับผม 9.5 คะแนนครับผมครีมนี่นะครับมีคัสตาร์ดนะครับคัสตาร์ดเนี่ยก็เป็นทั้งไส้และเป็นทั้งตัวหน้าเค้กด้วยครับสอดไส้ลงไปในครีมคัสตาร์ดผสมกับเนื้อเค้กนะครับเคี้ยวได้กลมกล่อมนุ่มมากๆครับ
ร้าน Scoma's
ให้ 8.5 คะแนนค่ะ ก็เป็นครีมที่ เขาบอกมานะคะว่าเหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ ก็คือทั้งไม่มี fat แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ เพราะฉะนั้นทานอันนี้ก็เต็มที่ค่ะ สวย
ร้าน Cheesecake House ครับ
ครีมผมให้ 9.5 ครับ เพราะว่าครีมที่นี่เป็นชีสเค้ก เป็นชีสนะครับ เป็นเนื้อชีส มันนุ่มมากครับ ตัดแล้วแบบ น่ากินมากครับ
ร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ก็คือ ร้าน Cheesecake House มากันที่ส่วนต่อไปที่ช่วยทำให้ขนมเค้กจานนี้อร่อยยิ่งขึ้น นั่นก็คือ หน้าเค้กนั่นเองครับ โดยที่เราจะเริ่มจากหน้าเค้กของร้านโฮมเบเกอรี่กันก่อนเลย
ค่ะ หน้าเค้กนะคะให้ 9 คะแนนค่ะ เพราะว่าเม็ดมะม่วงที่เขาใช้นะคะ เป็นเม็ดมะม่วงที่ค่อนข้างที่จะ สดใหม่นะคะไม่มีความเหม็นนะคะรสชาติดีค่ะแล้วก็เคี้ยวไปก็กรุบๆดีค่ะ
ต่อด้วยร้าน The Chocolate Tales
ส่วนหน้าเค้กผมให้ 9.5 เหมือนกันครับ เพราะวิปครีมกับช็อกโกแลตที่เขาโรยมานี่แบบมันเข้ากันดีมากครับ
ร้านบ้านแม่ยุ้ย
ค่าเค้กให้ 9 ค่ะ เพราะว่าจะมีส่วนของอัลมอนด์ฝานบางๆ กรอบ แล้วก็มี วานิลาบีนเป็นเม็ดเล็กๆค่ะ
ร้าน Scoma's
หน้าเค้กที่เป็นมะพร้าวนะครับผม 9.5 คะแนนครับผม ตัวมะพร้าวนะครับทำเป็นเส้นนะครับ มีความกรอบ มีความสดนะครับ หอมน้ำมะพร้าวที่ซุกซ่อนอยู่ภายในตรงเนื้อมะพร้าวครับ อร่อยมากๆ
และสุดท้ายร้าน Cheesecake House ครับ
สำหรับหน้าเค้กผมให้ 10 คะแนนเลยครับ เพราะว่าบลูเบอร์รี่ที่เขาใช้ท็อปปิ้งเนี่ยนะครับ มันจะมีวิปครีมอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็รสชาติของบลูเบอร์รี่จะเปรี้ยวนำนะครับ รสชาติมีหวานนิดๆตามมา รสชาติอร่อยมากครับ
ร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ไปก็คือ ร้าน Cheesecake House มากันที่อีกหนึ่งส่วนประกอบสุดสำคัญ ที่เป็นที่ถูกอกถูกใจหนุ่มๆสาวๆนั่นก็คือ เนื้อเค้กนั่นเองเลยครับ โดยที่เราจะเริ่มจากเนื้อเค้กของร้านโฮมเบเกอรี่กันก่อนเลยครับ
เนื้อเค้กนะคะให้ 9 คะแนนค่ะ เพราะว่ามีความนุ่มอร่อย
ต่อด้วยร้าน The Chocolate Tales
ให้ไปเลยครับผม 9.5 คะแนนครับผม เพราะว่าความนุ่มของเค้กนะครับเขานำไปใส่ในไมโครเวฟซึ่งอุ่นนิดหน่อยร้อนนิดๆเวลานำมาเสิร์ฟลูกค้านะครับ ตัวเนื้อเค้กจะคลายตัว และทำให้มีความนุ่มแบบนี้ครับ อร่อยด้วยครับ
ร้านบ้านแม่ยุ้ย
เนื้อเค้กผมให้ 9 ครับ เพราะว่าเป็นเนื้อเค้กที่นุ่มมากฮะ ดูฟูๆแล้วก็นุ่มๆ อร่อยครับ
ร้าน Scoma's
ร้านสกอมานี่เนื้อเค้กเนี่ยผมให้ 9.5 นะครับ เพราะว่าเขาใช้แป้งนะฮะผสม แล้วทำเป็นลักษณะเหมือนฟองน้ำนะทางร้านก็เรียกว่า spongy นะครับ นุ่มมากครับ เนียนครับ
ร้าน Cheesecake House
ค่ะเนื้อเค้กของ Blueberry Cheesecake นะคะให้คะแนน 9 คะแนนค่ะเพราะว่าเนื้อเนี่ยนะคะทำจากครีมชีสนะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็จะอร่อยมากเลยไม่หนักนะคะแถมข้อสำคัญไม่เลี่ยนด้วยค่ะ
ร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ก็คือ ร้านบ้านแม่ยุ้ย แต่เรายังเหลืออีก2ส่วนประกอบสำคัญ ร้านไหนจะสามารถครองใจแก๊งนักชิมของเราไปได้บ้าง ช่วงหน้าคุณผู้ชมห้ามพลาด
ค่ะสำหรับร้านเค้กที่ประทับใจที่สุดนะคะก็คือร้าน
ยังอยู่กับรายการ Top 5 สุดยอด 5 อันดับของทุกสรรพสิ่งผ่านไปแล้วครับกับการให้คะแนน 3 ส่วนประกอบแรกของเมนูเด็ดจานนี้ มากันที่อีกหนึ่งส่วนประกอบที่ถือว่าสำคัญต่อการเลือกซื้อมากๆนั่นก็คือแพ็กเกจนั่นเองแหละครับโดยเราไปเริ่มกันที่แพ็กเกจของร้านโฮมเบเกอรี่กันก่อนเลยครับ
แพ็กเกจให้ 8.5 ครับ เหมาะกับเป็นของขวัญปีใหม่ครับช่วงนี้แล้วก็แบบแพ็กเกจสวยงามด้วย ครับผมให้น่าจะเป็นของขวัญที่ดีครับ
ต่อด้วยร้าน The Chocolate Tales
แพ็กเกจให้ 9.5 นะครับ เพราะว่าเขาทำกล่องสีช็อกโกแลตนะครับเรียบง่ายผูกโบสีชมพูนะครับก็ดูน่าซื้อหาครับ
ร้านบ้านแม่ยุ้ย
ค่ะแพ็กเกจให้9คะแนนนะคะก็ใสๆดีนะคะโชว์ความสวยงามของเค้กไปเลยเน้นๆค่ะ
ร้าน Scoma's
ให้9ค่ะเพราะว่ารูปแบบสวยค่ะแล้วก็กระทัดรัดเหมาะที่จะเดินทางได้ด้วย
ร้าน Cheesecake House ครับ
แพ็กเกจนะครับให้ไปเลยครับผม9คะแนนครับผมแพ็กเกจทำได้สวยงามมากเลยนะครับกลมๆชิ้นใหญ่ๆนะครับเหมาะสำหรับเป็นของขวัญเนื่องในเทศกาลปีใหม่หรือเทศกาลอื่นๆก็ได้เช่นกันครับ
ร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ก็คือ ร้าน Scoma's มาถึงส่วนสุดท้ายที่ช่วยสร้างสุนทรียภาพในการทานเค้กจานนี้นั่นก็คือภาพรวมของร้านนั่นเอง เรามาเริ่มกันที่ภาพรวมของร้านโฮมเบเกอรี่กันก่อนเลย
9 คะแนนครับผมบรรยากาศน่านั่งน่าทานมากๆนะครับมีเค้กหลากหลายนะครับตัวท็อฟฟี่เค้กก็เป็นพระเอกของร้านนี้เลยก็ว่าได้ครับผมเยี่ยมมากๆครับ
ต่อด้วยร้าน The Chocolate Tales
ภาพรวมของร้านนะคะให้9คะแนนค่ะเพราะว่าร้านนี้ก็นั่งสบายนะคะแล้วก็ตกแต่งร้านนี้เป็นส่วนผสมของเรโทรหน่อยๆนะคะแล้วก็มีของเล่นที่เราคุ้นตาในสมัยเด็กๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็บรรยากาศน่านั่งค่ะ
ร้านบ้านแม่ยุ้ย
ภาพรวมของร้านผมให้ 9.5 ครับบรรยากาศร้านดีมากครับแนะนำครับถ้ามาตอนกลางคืนนะครับบรรยากาศใต้แสงเทียนสวยงามมากครับ
ร้าน Scoma's
ภาพรวมร้านสโคม่าให้10นะคะก็เหมาะสำหรับเพื่อนๆมานั่งกัน มีความเป็นกันเองมากค่ะ
ร้าน Cheesecake House ครับ
ภาพรวมร้านนี้ต้องให้10คะแนนเลยนะครับเป็นที่นั่งสำหรับ ทาน เค้กนะครับสบายๆดูโปร่งนะครับแล้วก็สะอาดสะอ้านมากครับ
สำหรับภาพรวมของร้านที่ได้คะแนนรวมสูงที่สุดในหัวข้อนี้ก็คือ ร้าน Cheesecake House ครับ เราไปดูกันดีกว่าครับว่านักชิมของเราจะชื่นชอบเค้กของร้านไหนเป็นพิเศษ
ครับร้านที่ผมประทับใจมากที่สุดนะครับคือร้าน Home Bakery ครับ
ร้านที่ประทับใจที่สุดคือร้านสโคม่านะคะ
ค่ะสำหรับร้านเค้กที่ประทับใจที่สุดนะคะก็คือร้านบ้านแม่ยุ้ยค่ะ
ร้านที่ประทับใจมากที่สุดนะครับนั่นคือร้าน The Cheesecake House นะครับทองหล่อนะครับผม
ผมประทับใจร้าน Chocolate Tale มากที่สุดครับ
แต่ละร้านมีสูตรเด็ดความอร่อยที่แตกต่างกันไป ซึ่งไม่ว่าใครๆ ก็ต้องหาโอกาสไปลองชิมกันให้ได้เลยนะครับ ส่วนจะไปกันอย่างไร ถึงเวลาแบ่งปันเส้นทางขุมทรัพย์ความอร่อยกันแล้ว ในช่วงชี้เป้าเมนูเด็ดกับอีซูซุ โฮมเบเกอรี่จากถนนราชวิถี ตรงไปถึงสถาบันราชภัฏสวนดุสิตเข้าประตูตรงไป แล้วเลี้ยวขวาจะเป็นอาคารโครงการบริการอาหารและขนมอบ ร้านโฮมเบเกอรี่จะอยู่ด้านล่าง The Chocolate Tales จากถนนสีลม เลี้ยวเข้าซอยสีลม7ตรงไปจนสุดซอย แล้วเลี้ยวซ้าย จะพบกับร้าน The Chocolate Tales อยู่ซ้ายมือ บ้านแม่ยุ้ย จากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ วิ่งไปตามเส้นพหลโยธิน เลี้ยวเข้าซอยพหลโยธิน 5 หรือซอยราชครู ตรงเข้าซอยอารีสัมพันธ์1จะเจอร้านบ้านแม่ยุ้ยอยู่ทางซ้ายมือ Scoma's จากซอยสุขุมวิท 26 ตรงไปจนถึงถนนพระราม 4 มุ่งหน้าไปศูนย์การค้า K-Village ร้าน Scoma's Bakery and Kitchen ตั้งอยู่ชั้น 2 ของศูนย์การค้า K-Village Cheesecake House and Restaurant จากถนนสุขุมวิทตรงไปถนนสุขุมวิทซอย 55 ผ่านโรงพยาบาลคาเมเลียน ตรงไปจนถึงซอยทองหล่อ 20 หรือซอยแจ่มจันทร์เลี้ยวเข้าไปในซอย 300 เมตร จะเห็นร้าน Cheesecake House and Restaurant อยู่ด้านซ้ายมือ ต้องขอขอบคุณ All New Isuzu D-Max ที่นำทางความอร่อยให้เราด้วยนะครับ จากกว่า 75 ร้านสุกี้หมูทั่วกรุง ผ่านการคัดสรรจากคอนักชิมมากกว่า 10 สำนัก คัดมาเพียง 5 สุดยอดร้านสุกี้หมูขั้นเทพ ในสัปดาห์หน้า ร้านไหนจะถูกจัดอันดับให้อยู่ใน Top 5 ของเราบ้าง ต้องติดตามกันให้ดีนะครับ ร่วมสมัครมาเป็นแก๊งนักชิม และติดตามความเคลื่อนไหวของ Top 5 สุดยอด 5 อันดับของทุกสรรพสิ่งได้ที่แฟนเพจ Facebook สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ